ปกตินะคะ ต้าเวลามีประจำเดือนเนี่ยจะปวดท้อง มากๆนะคะ บางครั้งปวดจนถึงขั้นร้องไห้นะคะ หรือว่าทำงานไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าปวดประจำเดือนมากยิ่งเป็นวันแรกนะคะ เราจะปวดมากแล้วก็หงุดหงิดง่ายมาก ซึ่งเป็นอะไรที่ต้าเนี่ยเหนื่อยมากเวลาเป็นประจำเดือนวันแรกอะคือเราต้องทำงานตลอดนะคะ แล้วก็แบบต้องใช้หน้าในการทำงานอะเนาะเป็นนางแบบอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเวลาประจำเดือนมา มันก็จะสิวขึ้นฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงเป็นสิวฮอร์โมน แล้วก็ต้าแก้ไขปัญหานี้มานานมาก คือเราอะเป็นสิวแล้วเราไม่ชอบไง เพราะว่าเราต้องใช้หน้าในการทำงาน เราเลยมาลองเปิดใจใช้ตัวนี้นะคะ เหตุเกิดจากการที่เราเนี่ยบ่นใน Facebook นะคะ จนรุ่นพี่ที่สนิทนะคะ ที่เขาทานตัวนี้นะคะ ก็เลยทักมาหาต้าว่าเฮ้ยลองทานตัวนี้ไหมไม่ปวดท้องประจำเดือนนะ แล้วก็ช่วยให้สิวเนี่ยแห้งไวขึ้นด้วย เวลาเป็นประจำเดือนสิวก็จะไม่ขึ้น เพราะว่ามันเป็นยาสมุนไพรนะคะ ที่ช่วยในการบำรุงจากภายในสู่ภายนอกนะคะ ของผู้หญิงเรานะคะ ซึ่งเป็นการรักษาที่ต้นเหตุนะคะ ไม่ใช่การรักษาที่ปลายเหตุแบบที่ต้าเคยทำนะคะ เราก็เลยเปิดใจแล้วก็ลองมาทานตัวนี้นะคะ สิวมันแห้งลงแล้วก็แห้งไวมาก ซึ่งปกติต้าก็จะเป็นสิวแบบฮอร์โมนเม็ดใหญ่ๆเลย แล้วก็แบบสิวมันก็แห้งลง แล้วก็พอประจำเดือนมา เฮ้ย เราไม่ปวดท้องแล้วนะ คือแบบเราลืมไปเลยว่าเฮ้ยนี่เราเมนมานะ เราทำงานได้แบบสบายใจแล้วก็แบบแฮปปี้มากอะ เพราะมันไม่ปวดท้องแล้วไง ซึ่งพอต้าได้ลองทานแล้วก็ดีแบบเนี้ย ก็เลยแนะนำให้คนรอบข้างได้ลองทานนะคะ สำหรับใครที่แบบ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงนะคะ หรือว่าเกิดอาการตกขาวอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็ช่วยได้นะคะ ซึ่งเพื่อนต้าเนี่ย เป็นอาการนี้แล้วก็ได้ลองทานแล้วก็คือเฮ้ยมันดีขึ้น มันไม่เกิดอาการตกขาวแล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้า Amazing มากๆ ก็คือต้าได้แนะนำคุณแม่ไป เพราะว่าอันนี้มันเป็น ยาสมุนไพรโบราณอะ คือใครก็สามารถทานได้อะ ผู้ใหญ่วัยทองก็สามารถทานได้ ซึ่งคุณแม่ของตาเนี่ย ก็อายุแบบค่อนข้างที่จะอยู่ในช่วงวัยทอง แล้วก็แบบเป็นไมเกรนอะไรอย่างงี้ พอได้ลองตัวนี้ไปก็คือดีขึ้น เฮ้ย ตัวนี้ วีนัส เฮิร์บ นะคะ เป็นยาสมุนไพรนะคะ ที่บำรุงจากภายในสู่ภายนอกของผู้หญิงเราเนาะ ซึ่งต้าคิดว่าการที่มันบำรุงจากภายในสู่ภายนอกอะ มันดีกว่าการที่แบบรักษาที่ปลายเหตุอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็น ส่วนช่วยในการเอ่อรักษาที่ต้นเหตุจริงๆนะคะ ตัวนี้ทานวันละ หนึ่งถึงสอง แคปซูลค่ะ ตัวนี้นะคะ